ทำไมคนที่เราเห็นว่าหัวล้านเนี่ยมักจะเป็นผู้ชาย และผู้ชายทุกคนเนี่ยรู้ไหมว่าเสี่ยงหัวล้าน อายุน้อยก็ไม่รอด ก็คือวันนี้เรื่องของเรื่องเนี่ยกูจะมาปลูกผมได้ไปรู้มาว่าผู้ชายทุกคนเนี่ยจะเสี่ยงหัวล้านนะเขาเรียกว่ามีฮอร์โมนในตัวเนาะที่จะเสี่ยงหัวล้านเพราะฉะนั้นวันนี้เลยจะมาคุยกับหมอออนนะเรียกง่ายๆว่าหมอออนนะแต่ว่าที่เนี่ยชื่อว่าดรออนนะครับจะมาคุยว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าที่ผู้ชายทุกคนมันเสี่ยงหัวล้านแล้วเออจะต้องทำยังไงแล้วคนอายุน้อยแบบผมเนี่ยมันก็กำลังจะไปแล้วเหมือนกันเนี่ยเออมันจะเป็นยังไงนะวันนี้สวัสดีหมอออนด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำไมผู้ชายมักหัวล้าน
คือจริงๆในในเรื่องของผู้ชายที่หัวล้านนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่มาที่คลินิกหรือว่าประชากรโดยทั่วไปเนี่ยจะมีปัญหาผมบางจากพันธุกรรม ซึ่งผมบางจากพันธุกรรมเนี่ยจริงๆเกิดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ แต่ว่าสัดส่วนที่เราเจอเนี่ยเราเจอว่าผู้ชายเนี่ยเวลาเป็นอาจจะเป็นเยอะหรือว่าชัดเจนกว่า
อืม
เนื่องจากว่าโดยส่วนใหญ่ผู้ชายเวลาบางปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มเห็นละเอ้ยเริ่มเว้าเข้าไป
อืม
อ่าแต่ลักษณะการบางของผู้หญิงเนี่ยอาจจะเป็นการบางตรงแสก
อ๋อ
อ่า ผู้หญิงอาจจะบางต่างกับผู้ชายนิดนึงตรงที่ลักษณะการบางจากพันธุกรรมเนี่ยจะเป็นบางตรงแสกแล้วแสกค่อยๆกว้างขึ้น
บางคนละส่วนเนาะ
ใช่ใช่
อืมแต่ว่าที่เราเห็นผู้ชายหัวล้านนะผมเห็นนะใครที่มันแบบว่าไปอยู่แถวระเบิดยิงปืนอะไรในหนังอะแม่งหัวล้านทุกคนเลยอะการที่เราไปอยู่ในหนังแอคชั่นมันทำให้เราหัวล้านไหม
ไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยวนะเออเออแต่ไม่เคยเห็นดาราผู้หญิงหัวล้านเลยนะงั้นสรุปก็คือที่ผู้ชายมักหัวล้านเนี่ยที่จริงแล้วมันหัวล้านกันได้หมดแหละแต่ว่า
ใช่ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายเนี่ยจะล่นไปจากทางนี้ส่วนผู้หญิงเนี่ยจะล่นไปจากทางแสกตรงนี้
อ่าใช่ ผู้หญิงโดยส่วนใหญ่แสกใช่แสกจะเริ่มบางกว้างขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า แต่ว่าผู้ชายเนี่ยก็เห็นว่าที่เป็นไข่ดาวเนี่ยแสกก็คือตรงไข่ดาวใช่ไหมตรงขวา
คือถ้าผู้หญิงเป็นแสกแสกกลางตรงเนี้ยค่ะแล้วก็จะค่อยๆบางกว้างขึ้น
อ๋อ โอเค อ่าแต่ของของผู้ชายมันจะล่นจากข้างหน้ากับตรงไข่ดาว
ใช่ใช่
แล้วสัดส่วนล่ะคือต่อให้บอกว่าผู้ชายผู้หญิงเนี่ยจะหัวล้านได้เหมือนกันแต่ว่าผู้ชายเนี่ยมีปริมาณที่จะหัวล้านมากกว่าไหม
จริงๆในในทางสถิติอะค่ะมันถือว่าพอๆกันเลย
อืมเพราะอะไรผู้ชายทุกคนถึงเสี่ยงหัวล้าน
ปกติแล้วเนี่ยผมบางจากพันธุกรรมอะค่ะมันจะเกิดจากการที่มีปัจจัยหลักๆสองอย่างก็คือเป็นจากยีนยีนที่แบบถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษกับอีกอย่างหนึ่งก็คือฮอร์โมนเพศชายเนี่ยแหละซึ่งฮอร์โมนเพศชายเนี่ยเราเรียกว่าตัว
อ๋อ
ดี เอช ที เป็นฮอร์โมนที่อยู่ในร่างกายของคนเราเนี่ยแหละซึ่งฮอร์โมนตัวนี้มันเป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นทำให้ผมอะค่อยๆเส้นเล็กลงแล้วก็บางลงแล้วก็ค่อยๆร่วงไปได้
อืม ฮอร์โมน ฮอร์โมนตัวนี้ผู้หญิงมีไหม
จริงๆฮอร์โมนตัวนี้ผู้หญิงก็มีซึ่งฮอร์โมนตัวนี้เนื่องจากพอมันเป็นฮอร์โมนเพศชายอะค่ะเวลาคนที่มีฮอร์โมนพวกนี้เยอะๆเนี่ยบางทีก็จะแสดงออกมาในลักษณะของแบบมีพวกขนดกอ่ะแต่ว่าจะทำให้ผมผมบาง
อืม อ๋อเหรอ
ถ้าสมมติว่าฮอร์โมนเนี่ยมันต้องอาศัยตัวรับสัญญาณด้วยบางคนถ้าสมมติว่ามียีนที่กระตุ้นทำให้ผมบางอะค่ะยีนตัวนี้มันจะทำให้ตัวรับสัญญาณบนหนังศีรษะมันเยอะเมื่อฮอร์โมนมากระตุ้นเนี่ยแล้วตัวรับสัญญาณดันเยอะด้วยเนี่ยมันจะทำให้ผมร่วงเยอะอ่า
อื ม
แต่ถ้าบางคนมีแค่ตัวฮอร์โมนแต่ไม่มีตัวรับสัญญาณฮอร์โมนกระตุ้นยังไงไม่มีตัวรับสัญญาณเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่ทำให้ผมไม่ค่อยร่วง
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นต้องมีสองตัวประกอบกัน
แล้ว อ๋อ และยิ่งไอฮอร์โมนตัวเนี้ยที่ทำให้ผมร่วงเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนผู้ชายมันก็เลยมีในผู้หญิงนิดเดียวใช่ไหมเพราะนั้นผู้ชายเนี่ยก็เลยแบบเสี่ยงหัวล้าน
ใช่ใช่ แต่ผู้หญิงก็ยังมีความเสี่ยงในเรื่องของการหัวล้านด้วยนะคะเพราะว่าจากปัจจัยอื่นอย่างเช่นหลังคลอดก็ทำให้ผู้หญิงหัวล้านได้ผมร่วงเยอะได้หรือว่าบางทีคุณแม่หลังจากที่วัยใกล้หมดประจำเดือนนะคะช่วงที่แบบฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยก็จะทำให้แบบผมร่วงได้เยอะด้วย
อืม อืม แล้วอย่างนี้หมอคิดว่าธรรมชาติเนี่ยมันสร้างให้มีฮอร์โมนที่ทำให้เราหัวล้านไปทำไมอ่ะ
<laughs> ฮอร์โมนที่ทำให้หัวล้านไม่ทำไมใช่ไหมคะ
เออคืออาจสมมุติว่าธรรมชาติมันก็ต้องสร้างขึ้นมาให้เรามีประโยชน์ดิแบบเล็บมันก็เอาไว้แกะเอาไว้แคะอะไรเงี้ยนึกออกไหม
อ่าค่ะ
แล้วมันสร้างหัวล้านขึ้นมาทำไม
คือจริงๆคิดว่าทุกอย่างอ่ะมันมีข้อดีข้อเสีย
อืม
คือตัวฮอร์โมนตัวนี้มันก็เป็นฮอร์โมนเพศชายมีข้อดีมากมายหลายอย่างเลยแต่ว่าข้อเสียก็คือมันเป็นตัวที่กระตุ้นทำให้หัวล้านอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่แบบเป็นข้อดีร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อ่าโอเค
เหมือนเรากินยาบางอย่างเนี่ยบางทียาตัวนี้อาจจะช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหานี้นะแต่มีผลข้างเคียงในอีกอย่างหนึ่งคล้ายๆแบบบางคนที่กินยาเนี่ยแหละที่ช่วยในเรื่องของผมบางอะค่ะก็เป็นยาที่ช่วยเรื่องป้องกันทำให้ผมไม่บางแล้วก็หนาขึ้นแต่บางทีอาจจะมีผลข้างเคียงทำให้แบบในเรื่องของเสื่อมสมรรถภาพทางเพศอะไรเงี้ยก็คล้ายกันค่ะ
อ่า อะไรทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะ
ก็คือมันจะมียาตัวหนึ่งค่ะ <laughs> ต้องสนใจละ
สนใจสนใจเรื่องนี้สนใจพิเศษอ๋อยาบางประเภทมันกินเข้าไปแล้วมันดีแต่ว่าเสื่อมสมรรถภาพทางเพศอย่าให้หมอหลังไมค์มาหน่อยว่ายาอะไรกูจะได้ไม่แดก
ใช่
<laughs> ที่หมอบอกน่าสนใจนะคือทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียนะมันอย่างที่ผมบอกว่าเล็บมันเอาไว้แกะเกาแต่ถ้ามันยาวเกินไปมันก็เอ้ยทำให้เลือดออกได้
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แน่นอนเนาะและไอ้เรื่องหัวล้านเนี่ยมันเป็นเรื่องของความมั่นใจของมนุษย์เนาะบางทีแล้วตามหลักธรรมชาติมันก็อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องข้อเสียก็ได้ใช่ไหมเออ
อืมอืมใช่ค่ะใช่ค่ะ
หมอเปิดมาเรื่องทางเพศเนี่ยดีเลยคือผมเคยได้ยินมาว่าเออถ้าคนที่มีเซ็กจัดเนี่ยจะทำให้ผมร่วงอันนี้จริงไหม
จริงๆไม่น่าไม่น่าจะเกี่ยวค่ะใช่ใช่ค่ะจริงๆตัวฮอร์โมนเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องของว่าเอ้ยคนฮอร์โมนเยอะจะจะทำให้เซ็กจัดจะไม่ได้เกี่ยวกันซึ่งจริงๆเนี่ยมีมีงานวิจัยนะคะว่าแบบในเรื่องของเรื่องเส้นผมเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ความเครียดเนี่ยเรามีเยอะเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ผมร่วงซึ่งในอีกในนึงเนี่ยก็จะมีคนแบบเริ่มมาพูดถึงเรื่องเนี้ยว่าบางทีการมีเซ็กเนี่ยมันทำให้แบบเอ้ยคนเราผ่อนคลายลดความเครียดทำให้
ไม่เกี่ยวเนาะ อ๋อ
happy อาจจะส่งผลทำให้ผมหนาขึ้นได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะใช่
ผมหนาขึ้นได้ด้วยนะอ่าโอเคอืมก็แปลว่าถ้าใครที่เซ็กดีเนี่ยผมหนาถ้าใครเซ็กไม่ดีมีสิทธิ์ผมร่วงเพราะเครียดไงเราเครียดเราเครียด
<laughs> อาจจะอาจจะ <laughs> อาจจะเป็นการแบบปลดปล่อยความเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค อ่าแล้วถ้าเราใส่หมวกล่ะมันทำให้ผมร่วงไหมใส่หมวกทุกวัน
ใส่หมวกไม่ได้เกี่ยวทำให้ผมร่วงค่ะใช่คิดว่าเป็นความเชื่อจากสมัยก่อนมากกว่าที่แบบบางคนใส่หมวกปุ๊บเนี่ยแล้วหมวกมันทับตรงบริเวณตรงกลางแล้วพอแบบใส่ไปนานๆปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันหายไปเหมือนบางตรงขวัญนะคะ
ใส่หมวกไม่เกี่ยวอ่า อืม จิตปรุงแต่งไปเอง
อ่าใช่จิตปรุงแต่งว่าแบบเฮ้ยเป็นเพราะหมวกทับแน่เลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่เกี่ยวกัน
แล้วถ้าเราเสยผมทุกวันตึงๆแล้วใส่หมวกเนี่ยไอการที่มันตึงผมขึ้นไปทุกวันทุกวันมันทำให้หน้าผากล้นขึ้นไปไหม
คือถ้าเสยโดยที่ไม่ได้มีแรงดึงรั้งของเส้นผมเยอะเนี่ยไม่เกี่ยวแต่บางคนผู้หญิงเนี่ยจะเจอได้อย่างเช่นแบบอ่ามีการมัดผมแล้วมัดแบบตึงเลยเรียบเรียบแบบรวบตึงเลยอะไรเงี้ยอันนั้นมีการดึงรั้งของเส้นผมอันนี้ส่งผลทำให้ผมบางลงได้เหมือนกัน
อืม อ่า แปลว่าอย่าอย่าไปตึงเกินเหตุนะ
ใช่อย่าไปตึงเกินเหตุ
มันจะล่นขึ้นไปนะโอเคเรื่องที่สำคัญต่อยุคนี้เลย
ใช่ใช่ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ส่งผลไหม
อ่าส่งผลค่ะ
เหรอเดี๋ยวนะอันนี้คือพูดมามั่วๆมันเกี่ยวอ่ะ
ใช่ส่งส่งผลค่ะ
เออมันมันส่งผลยังไง พี เอ็ม สองจุดห้า มันทำให้หัวล้านได้ยังไง
จริงๆคือภาวะอะไรก็ตามที่เป็นแบบสภาพแวดล้อมที่มันเป็นมลภาวะค่ะพวกฝุ่นควันต่างๆเนี้ยบางทีเวลามีการหมักหมมมันทำให้เกิดการอักเสบของหนังศีรษะ อ่าพอเกิดการอักเสบของหนังศีรษะเนี่ยก็มันก็อาจจะส่งผลทำให้แบบสุขภาพหนังศีรษะไม่แข็งแรงมีการอักเสบก็ส่งผลทำให้ผมร่วงตามมาแต่ว่าถ้าเราดูแลดีๆค่ะโดยส่วนใหญ่ถ้าไฮยีนดีๆสระผมดีก็ไม่ค่อยมีปัญหา
อ๋อ อืม อืม โหแล้วทุกวันนี้ออกไปไหนก็มีแต่ พี เอ็มเนาะแปลว่า
ใช่ใช่ก็เลยแนะนำว่าแบบอาจจะต้องสระผมทุกวันเมื่อไหร่ที่แบบออกไปข้างนอกแล้ว พี เอ็ม มันเยอะอะไรเงี้ยกลับมาก็สระผมทำความสะอาดเส้นผม
อ๋อ แต่ผมด้วยความที่ผมเป็นคนที่อายุน้อยนะอายุยังยี่สิบกว่ายังไม่สามสิบเลยเนี่ยแม้หน้าคุณจะเริ่มไปแล้วนะเออแต่ว่าคือปกติแล้วเวลาเราเข้ามาปุ๊บเราก็จะเห็นเป็นผู้ใหญ่นะพี่เหว่งพี่โอ๊ตเงี้ยเป็นผู้ใหญ่มันก็แน่นอนว่าหัวก็ต้องไปตามวัยนะเออแต่ด้วยความที่คนรุ่นกูเนี่ยรุ่นยี่สิบกว่าเนี่ยที่แบบเริ่มหัวเถิกหรือเริ่มหัวล้านอะไรเงี้ยอายุน้อยสุดที่เริ่มมีปัญหาเรื่องผมเนี่ยคืออายุเท่าไหร่
จริงๆอายุที่น้อยที่สุดก็คือเริ่มที่จะแบบเข้าวัยรุ่นนะคะ
อืม
ที่เราเราเจอได้ก็แบบสักประมาณสิบห้าก็เริ่มเจอละใช่ค่ะเริ่มเจอแล้วแล้วบางคนแบบสิบแปดเนี่ยบางไปทั้งศีรษะก็เริ่มมีเหมือนกันคือภาวะผมร่วงผมบางที่เจอตอนเนี้ยเริ่มจะแบบจริงๆเป็นเยอะกว่าเมื่อก่อนด้วยซ้ำหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคนเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องผมมากขึ้นเขาก็เลยแบบเข้ามาหาหมอเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม อืม
จริงๆเริ่มสิบห้าเนี่ยก็เริ่มเห็นละว่ามีเริ่มมีภาวะผมบาง
ผมบางจากกลางหัวหรือผมบางจากเกิดขึ้นไป
มีมีทั้งสองแบบเลยค่ะ
ปัจจัยมันคืออะไรกรรมพันธุ์อย่างที่บอกใช่ไหมอ๋อก็คือเรียกได้ว่าเป็นดวงนะใครดวงซวยเกิดมาอยู่ในตระกูลที่ผมบางก็ซวยนะเออแต่วันนี้คือผมมากะจะมาปลูกผมเลยแล้วอยากจะถามหน่อยว่ามันเอาผมส่วนไหนมาปลูกในการที่จะเอาผมมาปลูก
กรรมพันธุ์เป็นหลักเลยค่ะ ก็คือการปลูกผมเนี่ยเราจะทำก็ต่อเมื่อตำแหน่งที่มีภาวะผมบางเนี่ยมันไม่มีรากผมเหลืออยู่แล้วมันของของคุณน็อตเนี่ยก็คือบางตรงบริเวณเว้าตัว เอ็ม
อ่าฮะ
ก็คือตรงโซนตรงนี้
อืม
ซึ่งตรงโซนตรงนี้พอเราตรวจปุ๊บเนี่ยเราเห็นว่ามันไม่มีรากผมเหลืออยู่ละเดิมมันเคยมีใช่ไหมคะแล้วมันล้นขึ้นไปถูกไหมคะ
ฟังดูเศร้าจังเลยไม่ไม่มีรากผมอยู่แล้วอ่ะไม่ไม่มีรากผมอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่แบบบางคนเนี่ยบางแต่ว่ายังมีรากผมอยู่ผมเส้นเล็กอันนี้ยังสามารถบำรุงได้ก็คือไม่จำเป็นต้องปลูกเราจะปลูกก็ต่อเมื่อแบบมาถึงแบบขั้นสุดท้ายละ
อ่าครับ อ๋อ อืม ไม่เหลือแล้ว
ใช่ก็คือไม่เหลือรากผมแล้วค่ะ
อืมอ่ะก็คือตรงนี้อ่าครับ
ซึ่งวิธีของการปลูกเนี่ยมันคล้ายๆการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะเลยนะคะอย่างเช่นเหมือนถ้าเปลี่ยนถ่ายอวัยวะที่เราพูดถึงก็คือการย้ายเซลล์จากที่หนึ่งอ่ะมาอยู่อีกที่หนึ่งอ่าแต่อันนี้เป็นการย้ายเซลล์แบบเล็กๆหลายๆต้นเนี่ยมาอยู่อีกที่หนึ่งจุดที่เราย้ายอ่ะก็จะเป็นจุดที่เราเลือกรากผมที่แข็งแรงที่สุด
อ่า อืม อืม
นะคะซึ่งทำไมเราถึงเลือกบริเวณท้ายทอยเพราะว่าตรงท้ายทอยตรงเนี้ยมันเป็นตำแหน่งพิเศษที่มันไม่มีตัวรับสัญญาณเหมือนที่เคยบอกตอนต้นไปอะค่ะว่าฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมันกระตุ้นทำให้ผมร่วงนะแต่ถ้าไม่มีตัวรับสัญญาณฮอร์โมนเนี่ยผมตรงนั้นอะจะไม่เอฟเฟกต์อ่า
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งตรงท้ายทอยมันเป็นตำแหน่งพิเศษ มันเป็นตำแหน่งที่ตัวรับสัญญาณตรงเนี้ยไม่มี
อ๋อเข้าใจแล้วอืม
อ่าพอไม่ใช่ค่ะพอไม่มีปุ๊บเนี่ยเวลาเราเห็นว่าคนผมบางหรือว่าบางจากพันธุกรรมเนี่ยบางคนล้านไปทางศีรษะแล้วแต่ข้างหลังยังเหลืออยู่ใช่เนื่องจากว่า
แต่ข้างหลังยังมีอ่าแบบขุนช้างอะไรอย่างงี้
ตรงเนี้ยมันไม่มีตัวรับสัญญาณฮอร์โมนจะทำอะไรเขาไม่ได้เราก็เลยเลือกตำแหน่งตรงนี้แหละไปปลูกบริเวณด้านหน้าที่แบบผมบางอยู่ข้อดีก็คือเราย้ายตำแหน่งผมที่ไม่มีตัวรับสัญญาณไปย้ายมาอยู่ด้านหน้าก็ไม่มีตัวรับสัญญาณเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ตรงตำแหน่งที่เราปลูกฮอร์โมนจะไปทำอะไรกับตรงนี้ไม่ได้ละแต่ว่าหลังปลูกไปแล้วต้องบำรุงต่อเนื่องเพื่อป้องกันไม่ให้ผมเดิมอะค่ะที่เราไม่ได้ปลูกอะมันหายไปด้วย
อ่า อืม โอ้ อ๋อไม่งั้นมันจะเป็นแบบข้างหน้ามีผมแล้วตรงนี้ไม่หายหายหายตรงกลางอะไรอย่างงี้อ๋อมันเกิดขึ้นได้ด้วยอ่า
ใช่ ใช่ เกิดขึ้นได้เกิด
โอ้แปลว่าไอ้ข้างหน้าเนี่ยตราบชั่วชีวิตมันไม่ร่วงแล้วแต่ว่าไอ้ตรงไอ้ตรงที่มันเคยอยู่ข้างบนตรงเนี้ยมันก็อาจจะร่วงได้เนาะแล้วก็ค่อยๆปลูกไปเป็นทีละแปลงทีละแปลงเลยจนจนครบหัว
คือหลายๆคนก็จะบอกแบบนี้ว่าไม่เป็นไรก็เดี๋ยวร่วงใหม่ก็ค่อยปลูกใหม่แต่ว่าเรามีข้อจำกัดค่ะตรงที่ว่าผมด้านหลังเรามีในระดับหนึ่ง
อ๋อ อืม
พอเจาะย้ายออกมาแล้วเนี่ยผมด้านหลังมันก็หายไปย้ายออกมาหนึ่งต้นก็มาอยู่ด้านหน้าหนึ่งต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีผมผลิตมาใหม่เพื่อที่จะปลูกได้ตลอดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดสำคัญที่สุดก็คือเหมือน
อ่า
prevention เพื่อป้องกันไม่ให้แบบผมเดิมอะค่ะมันค่อยๆหายไปด้วย
อืมอ่าแล้วอย่างนี้ก็คือไอ้ตรงเนี้ยเราดึงออกไปมันก็จะหายไป
ใช่ค่ะ
งี้แปลว่าต้องดึงไอ้พวกรูที่มันมีหลายเส้นไหม
อ่าจริงๆเทคนิคการดึงคือการดึงกระจายค่ะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่แบบเป็นเทคนิคของการปลูกผมว่าแบบเออทำไมการปลูกผมมันถึงต้องเลือกดีๆนะบางคนเนี่ยไม่ได้เจาะกระจายเนี่ยมันเป็นแผลเป็นใหญ่ก็มี
อ่า
ใช่ค่ะ
มันมันทำให้ตรงนั้นโบไปเลย
อินเสิร์ตรูปให้ดูใช่ใช่เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเอ้ยปลูกผมแบบไม่ต้องผ่าตัดไม่มีแผลเป็นเนี่ยจริงๆขึ้นอยู่กับเทคนิคการเจาะเพราะว่าบางทีถ้าเจาะไม่กระจายเจาะเป็นหย่อมๆเนี่ยมันก็จะทำให้บางหย่อมบางบางหย่อมหนาก็จะดูไม่ธรรมชาติ
อืม อืม แล้วอย่างนี้เออสมมุติว่าในรูหนึ่งเนี่ยมันมีผมของผมขึ้นมาสามเส้นแล้วเราเอาออกไปแค่สองเส้นแล้วให้มันเหลือเส้นหนึ่งนี้ได้ไหม
โดยส่วนใหญ่เวลาเราเจาะเป็นกอค่ะเราจะเจาะทั้งกอนั้นออกมาเลยใช่ค่ะเพราะว่ารากผมมันอยู่ชิดกันมากถ้าสมมติเราเลือกแค่อันใดอันนึงเนี่ยมันอาจจะไปโดนรากผมอีกอันนึงแล้วทำให้รากผมอีกอันนึงไม่แข็งแรงด้วย
อืม อ๋อเจาะทั้งก้อน อืม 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 และไอ้การที่เราเจาะไปทั้งก้อนเนี่ยเราเอามาแปะเนี่ยก็คือเราก็แปะลงไปทั้งก้อนสามเส้น
อ่าเราจะมาตัดแต่งอีกทีหนึ่งค่ะใช่จะมาตัดแต่งกราฟอีกทีหนึ่งแล้วเราก็จะแยกว่าถ้าสมมติว่าเราปลูกด้านหน้าเนี่ยเราจะเลือกผมที่มีหนึ่งเส้นเพื่อให้มันดูธรรมชาติ
อ่าโอเคอ่างั้น อ่าอืม
เลือกเส้นเล็กๆเราจะเห็นว่าคนทั่วไปถ้าสมมติว่าแนวลายผมธรรมชาติเนี่ยด้านหน้าจะไม่แข็งไม่ทื่อแล้ววอลลุ่มมันจะไปเยอะตรงด้านในอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวตอนที่เราเจาะมาเสร็จปุ๊บจะมีขั้นตอนในการตกแต่งหรือว่าคัดเลือกกราฟเพื่อที่จะวางว่าแบบกราฟอันไหนเราจะใส่ด้านหน้ากราฟอันไหนจะใส่ด้านในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โห เอ้ยอันนี้มันแนวแบบ collect ศิลปะเลยนะแบบว่า
ใช่เป็นงานศิลปะค่ะ
เออวางวางแล้วแบบเฮ้ยอันนี้ทรงสวยเอามาแปะเอามาแปะอะไรเงี้ยแล้วมันเจาะทีละอันทีละอันทีละอันยากนะเออใช้ใช้เวลาแบบห้าหกชั่วโมงอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะทีละเส้นทีละเส้นค่ะ ใช่
อันถ้าคนที่เขาแบบร้านเยอะๆอะก็เป็นหลายวันมาแปดชั่วโมงอ๋อวันเดียวก็เสร็จ
แปดชั่วโมงไม่ค่ะก็ประมาณแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงมากสุดก็คือสิบชั่วโมงส่วนใหญ่แปดชั่วโมงก็ถือว่าเยอะละเพราะว่ารากผมเนี่ยมันเป็นเซลล์พอออกมาอยู่นอกร่างกายเนี่ยมันมีช่วงระยะเวลาคือไม่ควรออกมาอยู่นานเกินไปเพราะว่าถ้านานเกินไปมันทำให้รากผมมันไม่แข็งแรง
อ๋อ อืม
บางทีก็ส่งผลทำให้อัตราการขึ้นต่ำได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
สรุปคือไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ล้านแน่ๆและไอ้พวกดาราฮอลลีวูดที่มันล้านทั้งหัวคือเพราะว่ามันโกนตรงนี้ออกอะไรเงี้ย
ใช่คิดว่าโกนค่ะโกนออกค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อเดอะร็อกมันหลอกกู อ๋อที่จริงมันมีมันมี
<laughs> ใช่ใช่ถ้าไปดูใกล้ๆจะแบบมีรากผมอยู่
อ่าโอเคแต่ตรงนี้เขาอาจจะไม่เหลือแล้วเนาะแต่กี้คือคุยเรื่องว่าผมเนี่ยเอามาปลูกผมและที่จริงขนส่วนอื่นเอามาปลูกได้ไหม
ปลูกได้ค่ะ
อ่าสมมติ
อย่างเช่นแบบย้ายหนวดมาปลูกเนี่ยได้
อ่าย้ายหนวดมาปลูกอ่ะแล้วแล้วขนข้างล่างเอามาปลูกได้ไหม
ใช่ค่ะ จริงๆปลูกได้ค่ะอันนี้พูดจริงๆเลยว่าปลูกได้เพราะว่ามีบางเคสเหมือนกันโดยเฉพาะเหมือนเคสผู้หญิง
เหรอ อ๋อมีคนทำด้วยเหรอบ้า
คนทำ
ใจมันได้อ่ะ
คือโดยส่วนใหญ่มักจะเกิดกับคนที่ผมบางแบบเป็นเกรดหลังๆซีเวียมากๆแล้วแล้วผมด้านหลังเราไม่พอพอผมด้านหลังไม่พอเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นผู้ชายอ่ะเรายังมีหนวดเคราให้ย้ายขึ้นมาปลูกแต่ผู้หญิงไม่มีหนวดเคราก็จะมีขนแค่ตรงนั้น
อืม อ๋อ
อ่าก็มีคนย้ายมาปลูกเหมือนกัน
แล้วเขาต้องเป็นคนที่แบบรากฐานเป็นคนผมอยากโศกอยู่แล้วด้วยไหมถึงจะดึงมาได้ดึงมาปุ๊บรากที่งอกขึ้นมามันก็จะหยิกเหมือนเดิมใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะมันก็จะมีข้อจำกัดนิดนึงค่ะตรงที่ว่าถ้าสมมติว่าจะมาปลูกด้านหน้าเป็นไรผมเลยเราจะไม่แนะนำ
อ๋อ อืมเพราะมันหนา
ส่วนใหญ่เราจะอ่ามันหนาแล้วมันก็หยิกอะไรเงี้ยเราจะเน้นให้แบบไปปลูกกระจายเพื่อเพิ่มวอลลุ่มด้านใน
อ๋อเป็นเนียนๆหยิกๆอยู่เนียนๆข้างในไม่รู้อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
สมมุติว่าจะเอาคิ้วไปปลูกผมก็ได้สมมุติคิ้วผมหนามาก
คิ้วจะไม่แนะนำเพราะว่าคิ้วเนี่ยเวลาเจาะออกไปปุ๊บมันจะแหว่งใช่ใช่ค่ะเราสามารถเอาผมย้ายมาปลูกคิ้วได้แต่ไม่ค่อยแนะนำให้ย้ายคิ้วไปปลูกบริเวณอื่น
อ๋อ นี่ถ้าแบบผมเห็นเพื่อนผมแบบคิ้วดกๆงี้กูขอผมมึงหน่อยอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วถ้าเป็นสายเลือดเดียวกันหลักเป็นพ่อผมอะ
ยังไม่ได้ค่ะใช่เพราะว่าเซลล์เซลล์ของใครต้องเป็นเซลล์ของมันงั้นเดี๋ยวเริ่มจากการที่เราแบบลองตรวจส่องผมก่อนนะคะอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่เราเรียกว่าเป็น
ไม่ได้นะ
Tricho Analysis ก็คือเป็นกล้องที่กำลังขยายสูงก็จะให้ดูตรงผมด้านหลังก่อนที่เราบอกว่าตรงตำแหน่งเนี้ยเดี๋ยวเราจะย้ายออกมาเพื่อจะย้ายไปปลูกด้านหน้านะคะตรงนี้จะเป็นตำแหน่งผมที่แข็งแรงที่สุด
ครับ อืมโอ้โหดกมาก
ถ้าถ้าสมมติดูอะค่ะจะเห็นว่ากอหนึ่งอะจริงๆเป็นคนผมเส้นเส้นค่อนข้างใหญ่เลยนะคะแล้วก็ความหนาแน่นผมดีเลยกอหนึ่งมีสามต้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยสองต้นสามต้นอะไรเงี้ยค่ะในเรื่องของหนังศีรษะเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของความมันของหนังศีรษะนิดนึงเป็นคนหนังศีรษะมันนิดนึง
อืม อืม
จะเห็นว่าแบบมันจะมีจุดที่แบบเป็นน้ำมันนะคะเราจะเห็นจุดนั้น
อ่าแปลว่าต้องสระผมบ่อยไหม
อ่าจริงๆคนหนังศีรษะมันไม่ไม่ควรสระบ่อยเกินไปแต่ว่าควรใช้ผลิตภัณฑ์แชมพูอะค่ะที่เป็นสูตรลดความมัน
อ๋อครับ
ก็คือสระวันละครั้งอะไรเงี้ยได้เลยปกติค่ะแต่บางคนถ้ายิ่งสระบ่อยทำให้หนังศีรษะแห้งเกินไปพอหนังศีรษะแห้งเกินไปตัวผลิตน้ำมันมันจะยิ่งผลิตเยอะขึ้นอีก อ่าบางคนแบบบอกว่าเนี่ยหนังศีรษะมันผมสระวันละสี่รอบก็ยังมันเลยเพราะว่าร่างกายเราเรียนรู้ว่าพอสระปุ๊บหนังศีรษะแห้งเกินไปแห้งปุ๊บมันยิ่งผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้นมา
อืม อืมครับ
ใช่ค่ะจริงๆตรงขวัญเนี่ยจะมีจุดหนึ่งที่แบบมีความบางนิดหน่อยพอเราดูปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีช่องว่างเห็นไหมคะ
อืม
คือจุดที่เป็นช่องว่างพวกเนี้ยค่ะเป็นจุดที่เคยมีรากผมมาก่อน
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเมื่อก่อนมันเคยมีผมมาก่อน
จริงๆทุกจุดที่แบบมันบางอะค่ะมันเคยมีรากผมมาก่อนหมดเลยแล้วรากมันหายฝ่อไปสมมติว่าฝ่อไปสักพักแล้วมันจะไม่เห็นร่องรอยเลยแต่ถ้าสมมติว่าเพิ่งฝ่อไปแบบโดยส่วนใหญ่มันจะเห็นเป็นจุดรูขุมขนอยู่ทีนี้ขอมาดูด้านหน้านิดนึงนะคะตรงตำแหน่งเนี้ยก็คือเป็นตำแหน่งที่มันมีการเว้าขึ้นไปเนาะเหมือนถ้าเราดูปุ๊บเนี่ยเนี่ยเราจะเห็นว่าเนี่ยค่ะเวลามันมีร่องรอยจะเป็นประมาณเนี้ยก็คือจะมีลักษณะของไรผมเล็กๆใช่ซึ่งเส้นเล็กมากซึ่งปกติเนี่ยเวลาเราปลูกอะค่ะเราก็จะฝังในตำแหน่งที่มันไม่มีรากผมส่วนตำแหน่งเดิมที่มีรากผมเนี่ยเราจะใช้ในเรื่องของการฉีดพวก
อ๋อครับ อืม อืมครับ อืมโอ้โห อย่างบาง อืม
growth factor เข้ามากระตุ้น
บำรุง
ใช่บำรุง
พอบำรุงปุ๊บไอ้พวกที่มันบางๆนี้มันหนาขึ้นมาได้ไหม
หนาขึ้นมาได้ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าเป็นเส้นเล็กประมาณนี้แล้วเนี่ยอาจจะใหญ่ขึ้นได้ไม่เยอะละแต่ว่าถ้าสมมติว่าเส้นประมาณแบบอ่ะประมาณเนี้ยก็ยังสามารถกระตุ้นได้อยู่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจุดที่เราปลูกก็จะเป็นจุดตรงโซนตรงนี้ที่แบบอ่ะมันดูไม่ค่อยมีรากผมละนะคะ
โอ้ว้าว อืม อืมครับ อืมครับ
ก็เดี๋ยวอาจจะวาดแนวลายผมให้ดูก่อนว่าเป็นประมาณไหนเดี๋ยวคาดผมนิดนึงนะคะขออนุญาตนะคะอันนี้ดินสอวาดค่ะ
ครับ ครับ อ๋อมันมันลบออกอ่าโอเคครับ
มันลบได้ใช่ใช่ค่ะทีนี้ลักษณะแนวลายผมเนี่ยอันนี้จะเป็นเลเซอร์ที่ช่วยเล็งดีไซน์วาดแนวลายผมนะคะอ่าขออนุญาตนะคะ
อ๋อครับ อ๋อแปลงไปปุ๊บมันเห็นเป็นเส้นขึ้นมา
ใช่ใช่ค่ะก็จะช่วย balance ทำให้แบบสองข้างเท่ากันตรงขวัญกังวลไหมคะ
ขวัญบนหัวเหรอผมไม่เคยเห็นขวัญตัวเองอ่ะมองไม่เห็น
ใช่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะไม่เคยเห็นก็เลยจะแบบไม่ไม่รู้ว่าบางด้วย
แล้วแล้วมันบางไหม
หมอว่าเติมนิดนึงก็ดีค่ะถ้าทำไปแล้วก็ทำทีเดียวได้ค่ะคือถ้าเติมก็แค่ประมาณแบบสักประมาณร้อยต้นอะไรเงี้ยใส่ได้
เหรอ อ๋อได้ครับ
ก็คือจุดที่เราส่องตะเกียแล้วเราเห็นว่ามันไม่มีรากอะค่ะ
อืมคำว่าร้อยต้นคือไม่เยอะ
ไม่เยอะค่ะ
บนบนหัวเรามีประมาณกี่ต้นครับ
บนหัวเราเยอะมากค่ะ
เป็นล้านเลยไหมเป็นล้านเลยไหม
โอ้ยไม่ไม่ถึงค่ะเป็นหลักแบบแสนค่ะ
อ๋อเป็นหลักแสนนะโอเคครับอ่ะเนี่ยเอาแบบนี้แหละ
ใช่ใช่ โอเคได้ค่ะ
นี่แหละครับแล้วก็คิ้วเนาะ
อ่าแล้วก็คิ้วเนาะ คิ้วหมอวาดโครงคร่าวๆให้ดูก่อนนะคะ
อ่าครับ
แต่ต้องคอยเล็มทราบแล้วใช่ไหมคะมันจะยาว
อืม อ๋อเพราะมันมาจากผมอ๋อโอ้ยเท่เฮ้ยเดี๋ยวผมลองไว้ให้คิ้วมันยาวอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะต้องคอยเล็ม แล้วถักเปีย
เฮ้ยน่าสนใจนะน่าสนใจนะผมเอาจริงนะเนี่ย
<laughs> ได้เดี๋ยวมารีวิวให้ด้วยนะคะ
คืออย่างที่หมอบอกตะกี้ว่าตอนเราทำเนี่ยเราไม่ได้สลบอ๋อ
คือจริงๆเราจะให้ง่วงค่ะจะฉีดยาให้หลับ
อ๋อ อ๋อแล้วก็หลับเนาะ
ใช่แต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบโหต้องบล็อกหลังใส่ท่อช่วยหายใจอะไรเงี้ยเราจะฉีดยาให้แบบแค่ง่วงๆแต่ปลุกก็ตื่นนะคะไม่ได้แบบหลับลึก
อ่า อืม อ่า แล้วผมผมอยากหลับตื่นมาปุ๊บเสร็จแล้ว
แต่ โอเคได้ได้
ห้าชั่วโมงนานอยู่นะ
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่แบบมันใช้เวลานานก็ลูกค้าจะไม่บ่นเจ็บแต่บางคนถ้าไม่หลับเขาจะบ่นเมื่อย ใช่ค่ะเดี๋ยวจะให้ให้ให้หลับได้ค่ะ
อ๋อครับ อืม แต่ผมเนี่ยกลัวเข็มมากเลย
ให้หลับก่อนฉีดก็จะแบบไม่ค่อยมีปัญหา
ไม่หมายถึงแบบฉีดยาให้หลับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละเข็ม
อ๋อกลัวเข็มกลัวเจาะเลือดด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> อ๋อแต่อ่า ผมล่าสุดผมไปเจาะเลือดผมเป็นลมแต่ว่าแต่ว่าได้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 
อ๋อโอเค ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
จะได้หลับไปเลยไงเป็นลม
ก็คือเดี๋ยวก่อนเจาะเลือดเราจะมีให้กินยาก่อน
ต้องเจาะเลือดด้วย
ใช่ค่ะเจาะเลือดเพื่อเอาไปปั่นตัว
อ๋อ
growth factor อะค่ะใช่
อื ม เจาะเยอะไหม
ไม่เยอะไม่เยอะนิดเดียวนิดเดียวแต่เดี๋ยวก่อนเจาะเลือดเดี๋ยวให้กินยาให้ง่วงก่อน
อ๋อโอเค อ๋อ
อ่ามันจะกินยาให้ง่วงก่อน
เอา
step หนึ่งตอนเจาะก็จะเริ่มสลึมสลือละแล้วก็จะฉีดยาอีกรอบนึง
ได้ ดีครับดี
ค่ะโอเค เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจะไปวัดเป๊ะๆให้เท่ากันอีกทีหนึ่งข้างบนนะคะ
ครับเอาเดี๋ยวจะไปปลูกผมแล้วเจอกัน นี่ให้โชว์หัวหน่อย นี่โหคิ้วกูเข้มขึ้นมาทันทีเลยปะ
ชินจังเลยวะ
เออ กูจะเป็นไนเปอร์แล้ว เนี่ยกูยังทรงตัวไม่อยู่ <laughs> โคตรมึนฟินดีนะ เหมือนกินเบียร์ไปสองทาวอ่ะ เออความรู้สึกนั้นเลยอ่ะ กูเราจะมีผมแล้วดู โห แต่ที่แน่คิ้วมาแล้วไงเท่ปะ reference คิ้วกู เหมือนเป๊ะงั้นก็เดี๋ยวไปดู before after นะครับ